สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอคำว่าขอบคุณ เป็น อี พี ที่ห้าของสัปดาห์นี้ครับ ทุกท่านครับคำว่าขอบคุณเป็นคำที่ทรงคุณค่าใช้ได้ตลอดเวลาเพราะว่าทรงพลัง คำคำนี้ครับจะทำให้ผู้ฟังนั้นเกิดความประทับใจ ภาคภูมิใจ เกิดความรู้สึกที่ดี ถือเป็นมารยาททางสังคม เป็นการรักษามิตรภาพสัมพันธภาพได้ดีอย่างยิ่ง ทุกครั้งที่ใช้ก่อให้เกิดความผูกพัน ส่วนตัวผู้พูดเองนั้นก็ต้องหาโอกาสใช้ให้อย่างเหมาะสม หากพูดมากเกินไปก็ถือว่าไม่จริงใจ แต่ถ้าไม่เคยพูดเลยก็ถือว่าเป็นคนแล้งน้ำใจ ดังนั้นครับการมีจังหวะในการพูดคำคำนี้ จะทำให้ตัวเราเองนั้นทำอะไรก็จะเจริญ เหนือสิ่งอื่นใดครับ ควรใช้จนเป็นนิสัย คำว่าขอบคุณนั้น ในโลกตะวันตก เขาถือว่าเขาต้องใช้มีแม้กระทั่งวันขอบคุณพระเจ้า แต่ในขณะเดียวกันครับ ตามหลักศาสนาของเรา แต่จริงๆแล้วในทุกศาสนานั้น คำว่าขอบคุณหรือ thank you ในภาษาอังกฤษ เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องมีเป็นอย่างยิ่ง ทุกท่านครับ ตัวของเราเองนั้นเกิดขึ้นมาก็จากคุณพ่อคุณแม่ เติบใหญ่ขึ้นมามีองค์ความรู้ก็มาจากครูบาอาจารย์ ประกอบวิชาชีพต่างๆก็มาจากลูกค้าผู้มีอุปการะคุณ เป็นผู้นำคนก็มาจากผู้ตามหรือทีมงานที่มีศักยภาพ ส่วนเราเป็นผู้ตามหรือเป็นทีมงานก็มาจากหัวหน้างาน ผู้จัดการผู้อำนวยการที่คอยส่งเสริมและสนับสนุน จะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าโลกใบนี้ไม่มีการขอบคุณกันและกัน แต่แน่นอนครับ หากโลกใบนี้อุดมไปด้วยการสำนึกรู้คุณ มีวิธีการขอบคุณขอบพระคุณ สิ่งเหล่านี้จะช่วยหล่อหลอมทำให้เกิดความสุข ทำอะไรก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองงอกงาม ฉะนั้นครับ เรามารณรงค์กล่าวคำว่าขอบคุณอย่างสร้างสรรค์กันเถิดนะครับ ขอย้ำว่าขอบคุณเป็นคำที่ทรงคุณค่าใช้ได้ตลอดเวลา เพราะทรงคุณภาพ ทรงพลานุภาพ และเป็นคำที่ทรงพลัง วันนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิต พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ